เดินเป็นเพื่อนพ่อเหรอลูกใช่ปะ อืมเดินเยอะๆเลยเหรอลูก ใช่ปะ อืม ใช่ไหมพ่อจะได้ผอมใช่ไหม ใช่ปะ ใช่ไหมครับ อืม
ใช่
ผมยังเดินเป็นเพื่อนพ่อเลยครับใช่ไหม
ไม่ใช่
ผมไปโชว์ตัวให้แม่ดูหน่อยดิ
อืมอืมอืม
บอกว่าชวนพ่อชวนพ่อเดินครับ ใช่ไหม
นี่ใช่อีกแล้ว
อืม อืม
อืม
อืมทำไม
ข้าวสาร หนูอยากให้พ่อผอมไหมข้าวสาร อืมเห็นไหมบอกอยากให้พ่อผอมพ่อจะได้แข็งแรงใช่ไหมโอ้เอาเป็นเพื่อนเลยเหรอลูกเหรอ
อืม
นี่พ่อดูข้าวสารนะ
จะได้อยู่กับหนูพวกหนูไปนานๆนะอยู่กับแม่ไปนานๆนะใช่ป่ะลูกใช่ไหมครับ
นี่ทำเหมือนหนูนี่พ่อเห็นไหมเนี่ย กล้ามเป็นมัดมัดแล้ว
โอ้โห ไม่เอา
อืม ขี้เกียจแล้วป้อพักแป๊บ อื
อืม
ม
อืม
อืมอยู่ให้กำลังใจตลอด